หนูหรี่จะรับน้องโบไปกินอาป๋าหมูกระทะ ทุกคนถึงแล้วนะคะ
ใหญ่มาก ไปเหอะเราไปกินเหอะหิวมาก ทุกคนดูหมูดิ
เมื่อไหร่จะสุกอะ ดูหมูเข้ามากล้องเข้ามา หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ
น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ
จริงเหรอ ปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ยืนหนึ่ง ตัดสุกแล้ว
ขโมยไปแล้ว
ของเธอเหรอ หมูดีน้ำจิ้มดี ท้าบูชาหลวงพ่อ รีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์ เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีทุกคนคะตอนนี้หนูหรี่อยู่ที่คอนโดน้องโบนะคะ มีนัดกับน้องโบค่ะจากที่หลายๆคนนะคะ request แล้วก็เรียกร้องมาเยอะมาก ว่าให้หนูหรี่ทำคลิปกับน้องโบอีกวันนี้ เราก็มาที่คอนโดนางแล้วก็มารับนางออกนอกสถานที่บ้างเพราะปกติแล้วเนี่ยน้องโบกินแต่ในบ้านถูกไหมวันนี้หนูหรี่จะรับน้องโบไปกิน หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่แบบว่าดังมากๆ แล้วก็มีหลายสาขามากก็คืออาป๋าหมูกระทะอาป๋าหมูย่างเกาหลีหนูหรี่เคยไปกินสาขาที่อยุธยามานะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเอาใจคนในกรุงเทพบ้างซึ่งใกล้บ้านน้องโบมากแต่น้องโบยังไม่เคยกินเลยเดี๋ยวเราต้องไปลองค่ะว่าอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวไปรับน้องโบก่อนรอนางลงลิฟต์มา
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปกินหมูกระทะ
ป้าปู เบาๆเนี่ยอยู่ที่นี่ตลอดไงอายเขา
อ๋ อเขาห้ามอ๋อเขาเดี๋ยวจะพาน้องโบไปกินอาป๋ากุ้งย่างนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้อนรับสีผมใหม่ด้วยค่ะ
อุ้ย สีม่วง
ไม่เดี๋ยวเราอาจจะโดนรถชน
อ๋อเหรอ <laughs> โอเคขึ้นรถก่อนดีกว่าเดี๋ยวไปพูดคุยกันที่ร้านเนาะ
ไปค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราขอเปิดคลิปอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
ช่อง
รีรีนูรีรีนูรี
วันนี้เรานัดกันว่าเราจะไปกินหมูกระทะ พี่หนูลีเนี่ยก็คืออยากโปรโมทเพลงตัวเองด้วย <laughs> ตอนนี้นะคะ อีกประมาณ10 นาทีเราจะถึงแล้ว เพราะว่าใจเราคือไปแล้ว
ใช่ ไปแล้ว
ตอนนี้คือ 5:14
ถ้าเกิดว่าใครรีบก็สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสาขาอยุธยาได้หรือว่านครปฐมได้นะคะ
เพราะว่าบางบอนรถติดค่ะ
เพราะบางบอนรถติดอาจจะไปอยุธยา
ใช่ก็ไปนู่นเลยอยุธยา
ใช่
คิดได้ยังไงอะ ชอบ
ทุกคนถึงแล้วนะคะ
ใหญ่มาก
เย่เย่เย่อ่ะกินเถอะ
แกไปเหอะเราไปกินเหอะหิวมาก
อันนี้ก็จะเป็นโซนหมูหมักต่างๆนะคะปลาหมึกหมูแล้วก็สามชั้นดูเข้าไปในสามชั้นหน่อย
ใช่
อันนี้คือสิ่งที่ฉันอยากกินที่สุด
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
เราจะไปโดยวิธีธรรมดาไม่ได้ เราต้องมุดไปแล้วก็ไปโผล่ใต้โต๊ะ1 2 3บอกเลยว่ามุดดินมา
ครั้งสุดท้ายแล้วช่องเนี้ย ครั้งสุดท้ายที่จะมา
ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะ เหนื่อยแปรเปล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าว น้องจะปิ้งให้หากพี่ชายจะให้น้องเอา เอาใจพี่บ่าวทั้งหวานทั้งคาวจะบริการ
ทุกคนคะแล้วคือตอนนี้อาหารแบบ
เต็มโต๊ะงงมากคุณโบตักมาคนเดียวเลยไม่ใช่ดิฉัน
ใช่ <laughs> ไม่ทำอะไรเลย
ประเด็นคือเตาไฟยังไม่มาเลยเดี๋ยวเรารอเตาก่อน
ใช่แต่ก่อนที่เตาจะมาคือแบบ
เดี๋
ไม่ได้เลย
ยวทำอะไร
ไม่ได้คือแบบเมื่อวานเพิ่งไปทำทรีทเมนต์มาแล้วคือผมแบบคือควันไม่สามารถโดนหัวเราได้จริงๆเพราะว่าผมเราเพิ่งทำมาแล้วก็เมื่อวานเพิ่งทำทรีทเมนต์มันไม่ได้จริงๆ
แต่ประเด็นคือสายกินอย่างเราอะเรื่องที่ประสบปัญหาบ่อยๆก็คือเวลาเราไปกินหมูกระทะหรือไปไหนมาไหนก็ตามแล้วเวลาไปเจอใครต่อทุกคนจะถามว่านี่ใครหอบหมูกระทะมาแต่คุณบัวขาเข้าสู่ช่วงทีวีไดเรก
ใช่ควัน ทำไมคะ
หากคุณประสบปัญหา หัวเหม็นหมูกระทะคุณไม่จำเป็นต้องเอาถุงพลาสติกที่อยู่บนพื้นมาวางบนหัวคุณ
มีอะไรที่สามารถแก้ได้ด้วยเหรอ
นี่มันปี 2020 แล้วคุณโบขานี่เลย
เรายังขายกันอย่างนี้อีกเหรอ
<laughs> Oriental Princess ค่ะคุณโบตัวนี้ชื่อว่า Story of Happiness นี่เมื่อพูดถึงแบรนด์ที่ชื่อว่า Oriental Princess แล้ว
ความหอมใช่ไหม
ความหอมต้องเอามาอันดับหนึ่งยืนหนึ่งและสิ่งนี้คืออะไรมี2สีเราเห็นกันจริงๆแล้วเรามีมากกว่า2สี
อ๋อ ไม่เมื่อกี้แอบดูมีทั้งหมด8สี
อ่ะ แอบดูอะไร
แอบดูอะไรไม่รู้
<laughs> นี่คือ Story of Happiness นะคะทุกคนนางจะเรียกว่า Hair Cologne Spray นะคะหรือว่าสเปรย์ฉีดผมนั่นเองไม่ให้ผมเรามีกลิ่นเหม็น จากควันหมูกระทะหรือจากอะไรก็ตามที่มันทำให้เรามีกลิ่นเหม็นได้
สายปิ้งย่างต้องดูเลยนะทุกคน
สายปิ้งย่างต้องซื้อไหม
ขอลองเลย ไม่ขอเป็นสีนี้
มาฉันแบบ เพราะว่าสีผมสีนี้อ่ะงั้นฉันสีนี้แล้วกันบอกก่อนว่าสีอะไร
เพราะว่าสีผม
Summer Peach นะคะสี Summer Peach ตัวนี้จะเป็นแบบสาวแบบสนุกสนานเปรี้ยวซ่าเหมาะกับหนูหรี่มากเปรี้ยวซ่าสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
อันนี้ <laughs> อันนี้คือสี Wonder Berry
Wonder Berry จะเป็น
เหมาะกับ
เหมาะกับสาวที่มีความแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ลึกลับแต่มีความแบบเปรี้ยวเผ็ดร้อนวุ่นวายไปหมดแล้วตอนนี้มีทุกอย่างในตัวนะเวลาฉีดอ่ะจะใช้ฉีดทั้งหมด2แบบด้วยกันฉีดก่อนที่เราจะโดนควันกับฉีดเพื่อดับกลิ่นฉีดก่อนโดนควันเพื่อที่จะปกป้องผมจากมลภาวะหรือควันต่างๆนี่พูดเหมือนผู้เชี่ยวชาญ
<laughs> อุ๊ย <laughs> เออมันหอมมากเลยอะ
อย่าไปตั้งที่กว้างๆคนนึกว่าน้ำหอมนะ
ลองเลยได้ปะ ตอนแรกหวานๆพอฉีดปุ๊บ
เออ
เปรี้ยวทันที เฮ้ยหอมมาก
<laughs> ของฉันสิสาวเปรี้ยวซ่า
ทำไมมันหอมขนาดนี้วะ
เฮ้ยอันนี้มันหอมแบบ
มันหอมแบบ
หอมน่าดึงดูดจริงๆนะส่วนของหนูรีนะคะก็จะเป็น Summer Peach เป็นสาวเปรี้ยวซ่าสุดสนานซุกซน
อันนี้เป็นกลิ่นอะไรคะ อุ้ย
Summer Peach หอมมากเป็นกลิ่นแบบพีชๆนะลืมไปฉีดปุ๊บ ว่าไงเธอ คือสนานเปรี้ยวซ่าเปรี้ยวซ่าปะล่ะซุกซนอุ้ย
ซุกซน ย้อนวัยไหม
ซุกซนมากอุ้ยอยากเล่นซะเลย
เฮ้ยคือหอมมากๆจริง
หอมมากจะบอกว่าอันนี้นะคะกลิ่นหอมพวกนี้มาจากพฤกษานานาพันธุ์เป็นความหอมจาก
พฤกษานี่ก็คือเป็นแบบว่า
ดอกไม้ต้นไม้นานาพันธุ์หอมแบบธรรมชาติ
พืชพันธุ์ อุ้ยแต่หอมจริงๆนะหอมแบบ
ซึ่งเวลาเราฉีดทุกคนมาได้ฟังเสียงมันได้ยินเสียงวิช
wish wish
วิชวิชอ๋อมันคืออะไรมันคือความปรารถนาในการสร้างความสุขดั่งที่ใจต้องการเราสามารถที่จะต้องการความสุขในแบบไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็นลึกลับน่าค้นหาน่าดึงดูดหรือว่าซุกซนสวยใสสดใสหรือจะมีอีกทั้งหมด8ชนิดด้วยกัน
ใช่เขามีทั้งหมด8พฤกษาใช่ไหม
อ๋อราคาคือจับต้องง่ายสบายกระเป๋ามาก
145 บาทเท่านั้น
เท่านั้นใน 100 ml นะคะเราเยอะมากช่วยนะคะปกป้องผมเรานะคะจากมลภาวะต่างๆหอมจนอยากแบบ
เราเยอะมาก อุ้ยแต่หอมจริงหอมจริง ดูดิ
อยากกลับใจอ่ะ
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาฉีดอีกทีหลังที่เราโดนควันเพราะว่าวันนี้
ใช่ไม่น่ะอันนี้จะทดสอบด้วยว่า
ทดสอบดูว่ามันเป็นยังไง
พอกินไปเราก็จะเหม็นหรือว่าจะยังไงใช่
จะยังหอมอยู่หรือเปล่าใช่ไหมล่ะกับ Oriental Princess Story of Happiness
อ่ะเก็บ ก่อน Wonder Berry โบใช้แล้ว
Summer Peach หนูรีใช้แล้วสเปรย์โคโลนนะคะสำหรับผมนะคะแล้วก็นอกจากผมนะจะมี body แล้วก็มีอะไรอีกอย่างมากมายเลย body แล้วก็เสื้อผ้าหาซื้อได้ตามช็อป
ใช่
Oriental Princess หรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้เลยนะคะ
โอเค
ตอนนี้
ขอกิน
กินก่อนขอเตามาเลยค่ะตอนนี้พร้อมแล้วผมพร้อมที่จะโดนควันแล้วค่ะแต่ไม่โดนไฟนะ
อืมน่ากินอ่ะ น้ำมันหมูแตกปุ๊บปะปุ๊บปะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยร่อยร่อยเวอร์หมู
ฉันไม่กลัวฉันเอาควันเนี่ยลมใส่หัวฉันเลยเราจะได้ดูกันว่ามันช่วยหรือเปล่า
เฮ้ย รู้ป่าวว่าเมื่อกี้คือแบบที่ทำแบบเนี้ยมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสเปรย์ใช่
กลิ่นพี่เหรอ บ้าไปแล้วพีคมากโอ้จริงจริงจริง
พีคมาก โอ้ใช่ใช่ใช่หอมมากอาจจะกินหมูกระทะแล้วก็ได้ใครกลับบ้านไปด้วย
เออจริงซึ่งเดี๋ยวฉันน่ะต้องไปปาร์ตี้ต่อกับเพื่อนฉันจะไม่กลัวปัญหาที่เขาบอกว่ามึงพกหมูกระทะมาด้วยเหรอไม่ต้องกลัวปัญหานั้นแล้วนะคะ
ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเรามี
Oriental Princess นะคะ Story of Happiness
Princess ค่ะ Yeah ทุกคนดูหมูดิ
เมื่อไหร่จะสุกอะ ดูหมูเข้ามากล้องเข้ามา
ไม่รอแล้วเอาจริง
อ่ะโบเอาก่อนเลย
ไม่เอาหมูสุกแล้วค่ะกินเลยค่ะ น้ำจิ้มอร่อยมากอ่ะ
จริงเหรอ
ขอกระดาษที่วะ
มาค่ะร่อยร่อยเวอร์
น้ำจิ้มดีมาก
ยืนหนึ่ง
อร่อยมากนี่คือตับ
น้ำจิ้มน่าจะมีความหวานเผ็ดเนาะน้ำจิ้มสุกี้นะหวานเผ็ดเค็มๆเปรี้ยว
นี่ยังไม่ใส่อันนี้นะกระเทียม
ๆเราสามารถใส่กระเทียมแล้วก็พริกเพิ่มได้อีกผัดสุกแล้ว
ขโมยไปแล้ว
ของเธอเหรอ
ร่อยร่อยเว้ย
ร่อยร่อยเว้ย
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมู
ไม่ได้ทำเล่นๆนะจ๊ะ
ไม่ได้ทำแบบว่าวางไปเฉยๆนะแซ่บมาก
เฮ้ยมันดีมาก everybody อุ้ยดูดิ อุ้ยมันใหญ่มาก
ลองชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดก็บ้าง
ใช่ใช่ลองเลย
ปากบ่นว่าอ้วนแต่อยากชวนเธอกินหมูกระทะเหนื่อยแปรบเหล่าแล้วล่ะไปกินหมูกระทะกันไหมพี่บ่าว
อร่อยมากไอหมูหมักคือดีมาก
หมูหมักนุ่มมาก
เฮ้ยต้องมาอีกแน่ๆอ่ะ
จริงแล้วของเขาเยอะทุกคน299รวมน้ำรวมทุกอย่างแล้ว
มีเนื้อด้วยนะรู้ปะ
ใช่มีปูมีกุ้งก็คือแบบคุ้มแล้วไหม299อ่ะ
คุ้มมาก
หมูสเต๊ะก็มี
แล้วไม่ใช่ว่าวางไปเฉยๆนะคือมันแบบคุณภาพคือดีอ่ะ
วางเป็นภูเขากองพะเนินเทินทึกเลย ล่าสุดเพิ่งไปงานรับปริญญาน้องบัวมา
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
บอกเลยว่าเป็นคนสุดท้ายของงานเลย
แล้วเนี่ยความจริงอ่ะคือลืมพี่หนูหลี่เว้ยแบบน่าเกลียดมากลืมแล้วว่าแบบจะมาเพราะว่าพี่หนูหลี่บอกว่า <laughs> ไม่ เราเล่น ตอนแรกพี่หนูหลี่บอกว่าจะมาบ่าย 2แล้วคือดูนาฬิกาแล้วมันบ่าย 3:30ก็เลยนึกว่าไม่มีใครมาแล้วเนาะก็จะกลับกันแล้ว
กำลังนั่งมอไซค์อยู่เลยทุกคน
ส่งโลมา
ก็เลยได้ไปแค่นั้นแหละ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ
มีแซลมอนเหรอ299อ่ะ
นั่นน่ะสิเนี่ย
งงมาก อ่ะ
มาค่ะ ดีเนาะเฮ้ยเนื้อแน่นเลย มาแล้วต้องตัก3ชั้นนะไม่ตักไม่ได้เลยนะชิ้นใหญ่ มากล้อง
โอ้โห ใดๆคือน้ำจิ้มมันดีเว้ย
จริงคือถ้าหมูกระทะน้ำจิ้มดีอะทุกอย่างก็จบ
ใช่
ของสดน้ำจิ้มดีจบราคาคุ้มจบ
ใช่
เฮ้ยไม่จำกัดเวลาด้วยนะลืมบอก
โอ้
5 โมงเย็นถึง5 ทุ่ม
ดีมาก
จริง
หมูหมักหมูสามชั้นหมูติดมันเยิ้มเยิ้มน่ากินปิ้งกันจนหัวมิ้นเนื้อแตะซิกยิงกินยิงมัน น้ำจิ้มรสเด็ดเปรี้ยวเค็มเผ็ดจิ้มกันจิ้มกัน
หลากหลายทุกคน
เอาเนื้อปูดองอ่ะ299ยังไม่ได้เลยนะรู้ป่ะ
หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุ
ปะ ล่าสุดดนตรีสดมาแล้วค่ะในขณะที่เรากำลังจะถ่ายคลิปต่อจนจบไม่เป็นไรเราจะตะโกนนะคะสรุปเลยที่นี่นะคะถือว่ามาตรฐานก็คือดีเลยนะคะ
เหมือนที่อยุธยาไหม
เหมือนที่อยุธยาหมูดีน้ำจิ้มดี ท้าบูชาหลวงพ่อ
เอาต่อ
ต่อดีดีสุดว่าดีมีดนตรีสดด้วยนะ
ใช่
ก็ประมาณนี้แต่ก่อนที่เราจะกลับกันอย่าลืมไม่ได้เลยแต่ตอนนี้บอกเลยนะไม่ต้องฉีดซ้ำแล้วก็ได้เอาจริงปะ
เอา เฮ้ยรู้ปะแค่แบบพี่หนูหลีหยิบของหรือว่าโบหยิบของอ่ะคือแบบได้กลิ่นเลย
ยังหอมอยู่อะ แบบ เวลามันจะเกิดระหว่างเรากินอ่ะมันจะเกิดเหตุการณ์นี้แบบ
มันจะแบบ
แล้วโบก็จะพูดมาตลอดว่าโอ้มันยังหอมว่ะมันยังหอมจริงๆหอมมากจริงๆทุกคน
กินแล้วโอ้มันหอมมากจริงๆ สาบาน
สาบาน Story of Happiness ของ Oriental Princess
เรากลัวเราไม่น่าเชื่อถือพอเข้าใจปะ
กลัวไม่ได้ก็มันหอมจริงๆ
สาบานจริงๆ
ไปหาซื้อมาใช้นะคะ Oriental Princess ตัวนี้หอมมากจริงๆนึกถึงความหอมต้องนึกถึง Oriental Princess จริงๆใครไม่สะดวกก็ออนไลน์ได้
ใช่มีออนไลน์แล้ว
ส่งตรงถึงบ้านนะคะ
อย่าลืมนะทุกคน100 ml 145 บาทเท่านั้น
อ่ะงั้นเราขอลาทุกคนไปแค่นี้ก่อนนะแล้วเรากินต่อกันอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวหนูรีก็จะไปปาร์ตี้กับเพื่อนต่อเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดๆว่าเพื่อนจะนินทาหรือบ่นหรือว่ารู้สึกว่าหนูรีหอมขึ้นหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้หนูรีกับน้องโบมาทำคลิปกันอีกนะคะก็คอมเมนต์ได้เยอะๆเลยนะคะเพราะว่าแรงคอมเมนต์ของทุกคนคือทำให้เราไม่เล่นตัวเลย <laughs> คอมเมนต์อะไรมากูก็เอาหมดเลยทำหมดเลย
แล้วเราอะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนคอมเมนต์ก็คือจะไม่คบกันนะ
จะไม่คบกัน
เราคบกันเพราะว่ามีคนคอมเมนต์
ต้องให้คนคอมเมนต์ก่อนนะคะโอเคเราที่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูดีแล้วไปตามน้อง Bowkanyarat ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวคือจะ ให้เลยนะคะ
เดี๋ยวพี่หนูลีจะมาอัดช่องโบอีกนะทุกคนแต่ว่ามาดูกันว่าจะอัดอะไร
ลองดูกัน ได้ข่าวว่าเจโบจะทำเมนูแปลกๆให้หนูดีกิน่
ใช
ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะอาป๋าหมูกระทะก็มาทานกันได้299ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายรีรีนูรีรีนูรีจ้ารีนูรี
คนละสองคนละสอง
โปรดเก็บเจ้ามันและจำเธอไว้ในใจ ฉันทำไม่เพียงแค่สิ่งที่ไม่พูดมา
ทุกคนค่ะเมื่อกี้ โมกับหนูหรี่ได้ทำการ
ใช่ค่ะไปปาลูกโป่งมาแล้วจะบอกว่าเราได้ตุ๊กตาเป็นพิกเลต
คิดกันแล้วว่าถ้าเราแบ่งกันคนละครึ่งก็ไม่น่าจะเหมาะสม
<laughs> ตอนแรกจะให้พี่หนูลีเอาหัวไปแล้วเราเอาตัวก็ไม่น่าโอเค
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความคิดว่า
จะให้ผู้โชคดีนะคะทางช่องของพี่หนูหลีนะคะแต่กติกาคืออะไรคะ
หลักๆเลยต้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์ก่อนเอาทั้ง Facebook และ YouTube สุ่มเลยได้อันไหนก็เอาคนนั้นเลย
ใช่แล้วเดี๋ยวพี่หนูหลีจะติดต่อกลับไปเอง
ใช่ตอบกลับใครไปว่าได้รางวัลนะก็คนนั้นแหละประกาศผลต้นเดือนธันวาแล้วกัน
พิกเลต 100 เดียวนะคะ
นะคะ พิกเลต100 เดียว <laughs> เราปาทั้งหมด
<laughs> ขอส่ง
3-4 ครั้งอะแล้วเป็นรอบสุดท้ายที่เราปากันคนละ2 ดอกก็ได้เลย
โอ้ยพีคมาก
ตื่นเต้นมากนะคะโอเคแล้วเจอกันใหม่ไปแล้วค่ะ
ใครอยากให้เราทำคลิปคู่กันนะคะคอมเมนต์มาเลยค่ บ๊ายบาย
นี่เราก็มาเจอเพื่อนๆแล้วนะคะ บอกแล้วว่ามาปาร์ตี้ต่อ
หอมจัง
หอมหอมหอม
หอมจริงปะเอาจริงๆ
หอมจริงหอมจริง
รู้หรือเปล่าว่าไปกินหมูกระทะมาดูรู้ไหม
ไม่รู้
ดูรู้เพราะว่าหน้ามึง
อยากรู้ไหมล่ะว่าใช้อะไร
ใช้อะไร
อยากรู้จังเลยอ่ะ
นี่เลยแบรนด์ที่เธอคุ้นเคยอย่างดี เธอชอบใช้โรลออนของเขา นี่เลยค่ะ Oriental Princess Story of Happiness อยากทุกคนฉีดดู ฉีดแล้วจะเป็นคนซุกซนสนุกสนาน
แล้วฉันเป็นคนเรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะพอฉีดอ่ะฉีดผมเลย
อุ้ยซุกซนซุกซน
สนุกไหม
อย่าพังข้าวของนะ
สนุกไหม สนุกเปรี้ยวซ่าไหม
เปรี้ยวซ่า ไปกินหมูกระทะมาจริงๆปะ
จริงดิ
มันไม่เหม็นจริงๆนะ
ไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่รู้สึกเลย
ไปลองไปลอง แต่มัน
ได้ที่ไหนอ่ะ
ชอบกินสีชมพูมากกว่า
ช็อป Oriental Princess ทุกสาขาเลย
ซื้อออนไลน์ได้ด้วยนี่
เออ
ฉันสั่งออนไลน์ของเจ้านี้ตลอด
เออ
ร่อยร่อยเวอร์